ค่ำคืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบสบตาตามด้วยสปินและฉันไม่สนว่าห่างกี่ปีได้เวลาหยิบเหล้าเข้าหาสัตว์ร้ายในตัวอยากเผาผ่านแค่สบตาแต่เธอให้มองขางานเสร็จนี่ฉันจ่าย
อ่ะกูทำไปแล้วพี่กูทำไปแล้ว
ขอนะพื้นที่เหมือนกระเบื้องห้องน้ำอ่ะ
แล้วนี่ไม่ใช่กระเบื้องเหรอวะไอ้ดีไซน์เนี่ย
ไม่มันมันไม่สวยไม่ใช่อะไร
อันเนี้ย
โอ้ย
ไม่สวย
กูสงสารดีๆเลยบอยพี่บอยรู้สึกยังไงบ้างครับอันนี้เรากำลังสัมภาษณ์พี่บอยอยู่
ง่วงครับพี่ตู่เลยนะครับผม
พูดอะไรวะ
พี่ตู่แต่ว่าพี่
ใครเช็ดกระจกวะเฮ้ยเฮ้ย
เจ๊จก
เจ๊จกเจ๊จก
รัดให้หมด
ไม่ได้ด้วยตรงนี้ โอเค speed เดี๋ยวนะแป๊บนึง X X ปรับ game mode อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตกใจนึกว่า game mode ศูนย์เดี๋ยวตายจริงโอเค มา
ตายที่นี่หาเลยนะ แป๊บนึงใจแป๊บนึงไปหาแบบ กูจำได้ว่ากูมี
เดี๋ยวก็ร้องเพลงนั้นอีกอะอยากกินนมอมลูกหวาน
อยากกินนมอมลูกหวาน
จนได้
ไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดเลย แป๊บหนึ่งหาท่า
เติมพลังเรียแรงทุก ใครตบอ่ะ
เจ็บ
จะร้องไห้จริงด้วยนะ
พอดีเป๊ะเลยเมื่อกี้ใครตบอ่ะ
ใครไปตบน้อง
หาเลย
มึงกล้าตบในขา อย่าตบอาหารนะ
เออเออ
โอ้พอพอแล้วพอแล้วหัวหัว
สองคนเลย
อาคิดในแง่ดีอ่ะมันอาจจะไม่ทำร้ายเด็กไปขนาดนั้นก็ได้
ขนาด
มัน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 แสดงให้ถึงว่ากูนั้นโหดเหี้ยมมากแค่ไหน
จริงไอ้เหี้ย
ถ้าสวรรค์นรกไม่จริง
ไร้สาระ ไม่มีอยู่หรอก
กูจะรอมึงที่นรกแล้วกูจะลากไปขุมที่ลึกที่สุดแล้วกูจะฆ่ามึงมึงพอที่มึงยังไม่อยู่มันจะเป็นพ่อเป็นแม่มึงพี่มึง
พี่กลับมาเอาพี่กูกลับมา
ไปไกลแล้วไอ้เหี้ย
อินอิน
คนที่หน้าเหมือนมึงกูจะฟ้องทุกคน
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยคนที่ปิดตาข้างเดียวเหมือนกูจะตายจะตายหาหมดเลย
บทเข้าเงาอิน
มันอินไปแล้ว
ก้าวช่วยด้วยมันอินไปแล้ว
คนที่
ถ้าถึงตอนนั้นจริงๆพวกพ้องของมึงก็คงตายหากันหมดแล้วหรอวะ เอาล่ะ จนถึงตอนนี้มึงก็ยังไม่พูด ทีแรกก็กะจะไม่ถึงตายหรอกนะ แต่สงสัย ต้องเชือดไก่ให้ลิงดูหน่อยแล้วเรามั้ง
โอเคคัดผ่านเดี๋ยวก้าว
หัวเราะทำเหี้ยอะไร
ในในนี้ไม่มีหัวเราะนะแต่แต่หัวเราะให้
ลูกกูหัวเราะทำเหี้ยอะไร
เบี้ยว
เบี้ยวอินบทไปหน่อยครับขอโทษ
อินบทไปหน่อยครับขอโทษ
บะเบี้ยว
เบี้ยวเบี้ยว
เขมือบข้าว
ทำไมช้าขึ้นไปเดี๋ยวนี้
หนูเพิ่งเปิดหูเมื่อกี้หนูขอโทษ
สอง บอกช้า
บอกบอกบอกไงวะพี่บอกไง
หมอบอีกแล้วเมื่อกี้ อี พี ที่แล้วก็หมอบ อี พี นี้ก็หมอบอีก
ค่ายรอดอปะเนี่ย
ผู้ผู้คุมคนไหนทิ้งปืนไว้หรือเปล่า
กล้องไทยหรือข้างก็ดอ
น้องน้องไม้เติมแสงตรงนี้พี่หน่อย
น้องไม้
ผู้คุมคนไหนทิ้งปืนไว้มึงก็เก็บไปยิงผู้คุมเลย
เออเดี๋ยวกูเก็บไปยิงผู้คุม
อันนี้คือซีนสุดท้ายของพี่บอยพี่บอยรู้สึกยังไงบ้างครับอันนี้เรากำลังสัมภาษณ์พี่บอยอยู่
ง่วงครับ
ปิมปิตุเลยนะครับผม
พูดอะไรวะ
ปิมปิตุแต่ว่าพี่
พูดอะไรวะ
มันคือภาษาอะไรสว่างไปไหมคะ
พูดปิมปิตุ
สว่างไปไหมเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะ
ปืนมันมันมันปริมปริมอะ
อ่ากำลังดีน้องไม้อันนี้
มันดีโอเคค่ะ
บอยไม่เลยอยากจะบอกคนดูไหมครับสำหรับซีรีส์นี้
อย่าลืมติดตามช่องคอนเนชั่นได้นะครับผม
นี่เกี่ยวอะไรวะ
ฝากซีรีส์ไอ้ยี่ที่ฝากช่อง
แม่สำหรับซีรีส์นี้อ้ออย่าลืมติดตามคอนเนชั่นเอ๊ะอย่าง
โมเวนี้ได้ไงเนี่ยพี่บอย
โอเคเดี๋ยวตอนเริ่มมาแก๊งผู้คุมอ่ะจะยังไม่ไม่มาอยู่ตรงนี้นะตอนแรกจะอยู่ข้างหลังก่อนแล้วก็ค่อยเดินขึ้นมาเซตที่ตรงนี้จำที่ตัวเองไว้ให้ได้แล้วก็เล็งปืนไว้ดีๆแต่ว่าคนยิงอ่ะจะเป็นแค่ซันคนเดียวที่ยิง
อ่า
อ่า โอเคได้เสียงหน่อยทุกคน Energy
สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยโอ้ยโหลโหลโหลมีคนเหลือนะโหลครับโหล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 
ฟันเหลืองมาใช้แปรง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงคิดดูดิกูต้องเอาฟุตเนี้ยไปลงในเบื้องหลังแล้วแล้วน้องๆก็เห็นอะไรแบบเนี้ย
กรุณาตั้งใจฟัง
ไม่อยากฟัง
อ้าวเฮ้ยแล้วมึงจะตัดเหรอ
แล้วสำหรับวันนี้ก็ยกกองนะฮะสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ใช่คนสั่งด้วยซ้ำคนสั่งก็เขานั่งเงียบอยู่นะ
นี่เรา นี่หนูเชยขนาดจดในกระดาษเลยเหรอก่อนหน้านี้
เราสองคนอะเชย
อ๋อ
พี่พอพี่ดีมพูดมาให้จดใน iPad อะเริ่มเริ่มคิดแหละกูเชยขนาดนี้เลยเหรอ
หนูลืมว่า
อ๋อเออว่ะ
iPad อยู่ในบล็อกนี้อ่ะ
พวกมึงก็เถียงกันอยู่นี่หว่าใช่ไหมว่าจะเอาสีไหนดีเอาสมุดไหน กูมา iPad จบเลย
จบจบจบ
หนูลืมไปแล้วว่ามันมันมี iPad เข้ามาแล้วไงหนูแบบอ่าโอเคไม่ได้นึกถึง iPad เลยเมื่อกี้
หนูก็ลืมไปเลยว่าว่าเราอยู่ในยุคที่มันมี iPad แล้วอ่ะไอ้เหี้ยหนูก็แบบน้องไม้เราเอากระเอากระดาษอันไหนดีเอาสมุดดี
จะรั่วเอามานั่งหน่อยเดี๋ยวพี่ถ่าย footage แป๊บนึงเดี๋ยวถ้ามึงถือ iPad ด้วยหรือหรือจะถือสมุดโน้ตก็ได้นะแล้วแต่
คือแกก็จ้องแต่จะแซวเราอย่างเดียวเลยอ่ะ
อยากเล่นอยากเล่น
ก็ทำอย่างนี้แต่แรกจบแล้วนะ
มึงคือกูไม่ได้ก๊อปอันนี้จะวางให้มึงไงไอ้คือมึงก็หาจะมาวางสิมันต้องเป็นกูตลอดเลยหรือไงที่จะมาวางให้มึงนะ
อย่าตีกันใจเย็น
กูไม่ชอบเน็ตเลย
คิดผิดคิดถูกให้มึงคู่กันเนี่ย
เฮ้ยผมว่ามวยถูกคู่นะ
พี่คิดผิดแล้วพี่
มวยถูกคู่
พี่เอก
ไม่คะ
ผมอยากรู้ว่าโมจิพี่บอยไปไหนแล้ว
เจ๊งแล้ว
ออกไปแล้ว
อ๋อแล้วเหรอ
ก็บอกอยู่ว่าเจ๊งแล้ว
ชอบอ่ะผมชอบ
ชอบเฉย
คิว ซี โมเดลไม่ผ่าน
พี่
ยังไม่ยังไม่ได้ต่อ
โอเคมาซีนสามก่อนหน้านี้คือพวกเราแยกกันไปแยกกันไปถ่ายใช่ไหมก็คือตัดมาอีกทีก็คือพี่กับไม้ก็คือมานั่งเก็บฟุตของชั้นนี้แล้วทำไปเรื่อยๆจนไปเจอสมุดอยู่เล่มนึงเป็นสมุดเก่าๆพอเปิดอ่านก็รู้ว่าแบบเออเจ้าของสมุดเนี้ยมันเป็นแบบเคยเป็นเจ้าของตึกนี้แล้วเสือกดันเป็นคนที่แบบเฮ้ยพี่เคยทำข่าวนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเคยทำข่าวเกี่ยวกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ไม่รู้ว่ามันคือที่ของเขาอะไรประมาณนั้นสักพักหนึ่งคู่อื่นๆก็คือพวกคู่เอ็กกับทากิออมกับบูธอะไรเงี้ยก็เริ่มแตกตื่นพากันวิ่งออกไปจากตึกเลยอยู่ก็กรี๊ดวิ่งกันออกไปเลยทีนี้พี่กับไมค์แบบสงสัยก็เลยลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นสรุปว่าผู้เองเล่าให้ฟังว่าเจอผีแล้วก็แบบบางคนก็แบบเล่าให้ฟังว่าเออโดนผีเข้านะอะไรเงี้ยพอแบบได้สติกันก็พาวิ่งกันออกมาตอนนี้พี่ก็เริ่มห้าสิบ ห้าสิบแล้วว่าเออแม่งคงจะเป็นผีจริงๆพวกมึงไม่น่าจะปั่นแหละอะไรเงี้ยก็เลยแบบจะไปดูให้เห็นกับตาเลยพี่เลยเดินเข้าไปแต่พอกำลังจะเดินขึ้นไปเนี่ยสายตาพี่ดันเหลือบไปเห็นคนยืนอยู่ตรงบันไดพี่ก็เลยแบบเอาวะไอ้เหี้ยกูชนกับผีแม่งเลยวิ่งไปดูแม่งเลยแต่ปรากฏก็ไม่เจออะไรตั้งใจจะกลับแต่พอหันกลับไปเนี่ยเจอเลยหลังจากนั้นก็แตกตื่นพากันโกยออกมาอีกรอบจบโดยการที่หนีกันอย่างนั้นแหละ
ตอนพี่ดีบอกว่าถ้ามีเวลาน่าจะแต่งหลังบ้านหนูนึกถึงไอ้นั้นอะวัยรุ่น high school อะหลังบ้านที่มี
ต้มน้ำท่อมอย่างเดียว
แม่งครบสูตร
เออเรียบร้อย
มีใครมีใครเคยดูไหมวัยรุ่น high school
หนูหนูเคยดูพี่หนูเคยดูหนูเคยดู
มึงก็ต้องเคยดูอยู่แล้วแหละมึงแสดงอะน้อง
แล้วพี่พี่ดิมลองคิดสภาพคนตัวเตี้ยขับรถอะไม่ได้มองเห็นเหี้ยเลย
เฮ้ยรถเหมือนไอ้นี่เลยว่ะในเรื่องกินบุ๊กอะ
ผมนึกถึงมิสเตอร์บีนเลย
มิสเตอร์บีน
ไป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 
มิสเตอร์บีน
ไปไปไป
ขับเห็นน้องไม้ขับรถแล้วกูนึกกูนึกคนออกได้เลย
เฮ้ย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 
เรียบร้อยถ่ายยาไปแล้ว
ไอ้จิ๋ว
จิ๋ว
อ่ะกูทำไปแล้วพี่กูทำไปแล้ว
ของนะพื้นที่เหมือนกระเบื้องห้องน้ำอ่ะ
แล้วนี่ไม่ใช่กระเบื้องเหรอวะไอ้ดีไซน์เนี่ย
ไม่มันมันไม่สวยไม่ใช่อะไร
อันเนี้ย
โอ้ย
ไม่สวย
กูสงสารยี่ยีเลย
ไอ้นนทนนท์ขับ
เฮ้ยมึงทำปูกระเบื้องเสร็จเดี๋ยวมึงมาช่วยทำส้วมก่อน
เสกส้วมไปหน่อย
เอาหลุดเลยหลุดอ่าหลุดไปแล้ว
ใครเช็ดกระจกวะเฮ้ยเฮ้ย
เจ๊จก
เจ๊จกเจ๊จก
มันโดนเส้นขนาดนั้นเลยเหรอเสกซ่วม
โอ้เช็ดดีด้วยประเด็นน่ะ
สะอาดเลยไอ้เหี้ย
เสกซ่วมมันโดน
อยากกินน้ำอมลูกกวาด
ไม่ให้กิน
ไอติมถ้าโอ้
ยิบยิบ กำนันขับบิ๊กไบค์ว่ะ
เอาให้ทีมล่มจม
ลุง ลุงเท่จังอ่ะ
ต่อไปก็พอตัว
ก็พอตัวละหลาน
นี่
กูเข้าไป
ฉันทำผิดไปแล้วจริงจริงอ่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยหนูอยู่ในดิน ช่วยด้วยพี่ยีนพี่พี่ทำอะไรกับหนู
ฮะกูได้ยินยีนพี่
ก็ได้ยินคอกนาเหรอคอกนาหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
ปกติปกตินาเขาไม่เคาะล้อมคอกกันนะพี่ปกติเขาปล่อยไปเลย
ไอ้บไอ้บ้านนอก
บอกไว้บนโลก
เออเผื่อคอกนาไม่เหมือนใน Google ไง
ไม่คือคือคือพี่ด่าพี่ด่าน้องบ้านนอกไม่ได้เว้ยพี่ต้องด่าไอ้ไอ้คนเมืองกรุง
เก้าอี้ตัวนี้
อันนี้เหรอ
เออทุกคนอย่าเพิ่งออกนอกห้องพี่ดิมเปิดถ่ายอยู่
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ถ่ายเสร็จแล้วจ้ะถ่ายเสร็จแล้วพี่เองพี่เองพี่เป็นคนเดินออก
อ๋อนั่นคือพี่ดิมเองด้วย
ใช่เขา ตกใจเลยเอ้าใครใครถ่ายวะก็มีกูคนเดียวนี่หว่า
เอาแล้วใครไม่ได้ถ่ายตอนนั้นน่ะ
งงเลย
อีหลอก
ดูเกาไม่ออกเนี่ย
หลอก
เออเกาขอโทษเกามองไม่เห็นเกาเห็นแค่ชุดนักเรียนเดินออกไป
โอเค
ปรับส่วนสูงขึ้นก่อนไหมพี่ดิมเห็นหนู
เอาเลยปรับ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 เลย หน้าเราจม
จมโต๊ะพี่ดิม
รีบออกมา
เอาหนูออกไปด้วย
ออกมา
ออกเลยอ่ะโอเคครับ
จะออกไม่ออก
ออกครับ
ออกออก
มีใครอยู่อีกไหมออกมาออกมาเร็ว
ออกก็ได้พี่ออกก็ได้ครับออกก็ได้ครับพี่ออกก็ได้ครับพี่
ปิดแล้วนะ
อย่าจิ้มผมเลยครับพี่
ไปป่าไปตอนคืนซีนที่สี่ ภายในโรงเรียนช่วงดึก First View วันที่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดเริ่ม
ไม่มีหนาว พี่ไม่ตั้งแต่เข้ากองมากูยังไม่หยุดขำเลย
อะไรน้ำตาใส่กัญชงเหรอขำไม่หยุด
กูยิงแม่งเลยเนี่ย
อยากกินแมงสาบ
บ้าบ้าไปแล้ว
บาบาไปแล้วอ่ะบาไปแล้ว
บ้าไปแล้ว
การนี้หมอรักษาไม่หายนะครับ
ฮะล้างจานให้หน่อยเนี่ยหนูขอถ่ายฉากนี้ก่อนนะโอเคแอมอ่ะหนูพร้อมแล้ว
อ่ะอย่าซีนหนึ่งเดี๋ยวให้ไปล้างจานนะไป
ซีนหนึ่งล้างจาน ไม่ได้คันปากแบบแบบนั้นน่ะ
อ๋ออยากแหกปาก
ไม่ไม่ได้อยากแหก
อยากร้องเพลง
ไม่ใจคัน
คันปากเฉยๆ
อยากเกาอ่ะ
เอาเอาส้นเท้าพี่คันเกาให้ไหม
เอาส้นเท้าพี่ พี่ดิมใจร้าย
หยอกเล่นหยอกเล่น
แก้ปัญหาด้วยส้นตีน
โอเค
พี่ดิมหนูตกบันได
เย้เอ้ยไม่ใช่เฮ้ยเป็นไงบ้างน้อง เป็นไงบ้าง โอเคดีใช่ไหมขาปกตินะ
แพ้เสียงในหัว
แพ้เสียงในหัว
มีอะไรเกิดในหมู่บ้าน
จุบมันไหม
พี่สวัสดีครับเหลืออะไรอ่ะเหลืออะไรอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
เหลือแค่น้องไม้เข้าเซิร์ฟ
สวัสดีครับไอ้แก่
แก่
แก่แค่พ่อครับโอ้ยช่วยด้วยเออดูลาวิกเกิล
เออเฮียกูเชื่อแล้วว่ามึงเออจริง
สวัสดีครับอยู่กับรายการเออชุดเด็กแต่หมาไปเด็ก
พี่พี่พี่
ฮะ
อันนี้เขาเข้าโลเรียบร้อยละโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เออจริง
คลิปโลคลิปโลอันนี้คลิปโลแล้ว
นี่คลิปโลละ
หนูมาแล้ว
เข้าเซิร์ฟ
หนู
อย่าตีกันอย่าตีกัน
โอ้ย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 
แยกแก่พุทธีเลยสัตว์
อย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกันนะ
รักฉันรักฉันฉันนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว
ปิด สามสองหนึ่ง and action ยังได้ยินเสียงคลิกเมาส์มาอยู่เลย
ใช่กิ๊ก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 
โอเคหายละปิด <coughs> สามสองหนึ่ง and action เสียงน้อยฟู ฟู
ใครเปิดโบเวอร์ครับ
หนูว่าเสียงแกหนูแน่เลย
ไม่ใช่
ใช่เหรอ เสียงอะไรอ่ะหนูไม่ได้ยินนะ
หายไปแล้ว
เปิดโบเวอร์
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวเสียงหน่อยครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้ผม
ดีครับพี่น้อง
กิน หมูเด้งนะครับผม
หมูเด้ง
มึงไปดูหมูเด้งมาอีกวะเนี่ย
หมูเด้ง
คนที่ไหนนี่พี่
คนไหนเนี่ยคนไหน
คน ผมคนค้อนคนค้อน
คนก้อน
ค้อนวัน
คนวัน
คนวัน มึงบอกคนคอนมึงคนเจนัท
ปิดสามสองหนึ่ง and action
โอ้ เออดีใจอ่ะ
ดีใจอะไรน้อง
โอ้โหก็
พี่ดีมถูกหวยเท่าไหร่
พี่ทีมเลี้ยงสักทีอ่ะ
โอเคคัดยังยังไม่ทันเฉลยว่าถูกหวย
อ๋อรีบรีบ
เดี๋ยวพี่มึงรีบ
กูว่าแปลกๆกูรู้ไหมมันอยู่เทิร์นยากไอ้คันเนี้ย
จริงไอ้กูก็เคยขับไม่